ผู้ใดที่คิดจะกลับบ้านมาเฮ็ดเกษตร ที่บ้านเฮา หมู่เจ้าลองฟังคลิปนี้ จักหน่อยนะครับเนาะจากประสบการณ์ของผมสี่เดือน หลังจากที่กลับมาจากเกาหลี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สารวรรณษาทุกคนทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องการเฮ็ดเกษตร หลายคนเห็นผมเฮ็ดแล้วก็อยากกลับมาเฮ็ดคือผมโอ้ อยากมาเฮ็ดคือเจ้ากลับไปบ้านก็สิเฮ็ดคือเจ้านี่ล่ะว่าซั่น ในระยะเวลาสี่เดือนกว่าที่ผมกลับจากเกาหลี ผมกับยายตุกก็พากันมาปลูกนั่นปลูกนี่ ต้องบอกเลยว่าบ่มีเวลาพักผ่อนเลย ปลูก เฮ็ด นั่นเฮ็ดนี่มาตลอดหลายคนก็สิเห็นนะครับ แต่ปัญหามันก็มีหลายอย่าง อันนี้ก็คือปัญหานะครับนี่ นี่ บักหอยนี่ก็ปัญหาเลย ถามว่าผลผลิตแต่มันมีแล้วบ่ ได้เก็บแล้วครับ ได้เก็บผลผลิตกันแล้วบักทั่วก็ได้เก็บแล้ว บักแตงก็เป็นหน่วยแล้วได้เก็บแล้วบักแตง นะบักทั่วพุ่มก็กำลังเป็นหน่วย หมากงูเงี้ยวก็ได้เก็บแล้วสองมือแล้วนะครับ ผลผลิต ก็ได้ออกเรื่อยๆแต่ปัญหามันหลายอย่างก็คือเกี่ยวกับ หนึ่งล่ะ ศัตรู พืชของเฮา บ่ว่าจะเป็นเพลี้ยบักหอย เลียหมู่นี่ โดยเฉพาะบักทั่วนี่ เพลี้ยเลยล่ะนะครับแต่ว่าบักทั่วผมนี่บ่ค่อยมีเพลี้ยหรอกแต่บักหอย เนี่ยกำลังเป็นหน่วยแล้ว ทั่วพุ่มนะครับนี่ ทั่วพุ่มทั่วปี แล้วบักงูเงี้ยวนี่กับผมก็เก็บไปแล้วเมื่อเช้านี้ บักงูเงี้ยวนี่ก็จะเป็น บักหอย บักหอยเลียนี่หลาย บักหอยเลียนี่มันขึ้นมาน้ำ ข้างน้ำหยังมือนี่ขึ้นมามากัดมากินหน่วยมัน นี่ก็คือปัญหา บักแตงนี่ก็จะเป็นหนอน หนอนตัวเขียวๆเออหนอนตัวเขียวๆ มันสิมากินยอดกินหยังมันจังซี่ ถ้าเฮาบ่ฮู้จักสังเกต มันจะเหลียวบ่เห็นเลย หนอนพวกนี้นะครับ นะนี่คือปัญหาเลยล่ะเฮา เฮาสิจัดการแบบใดนะครับ ต้องเบิ่งว่า เฮาจะมาเฮ็ดปลูกเพื่อกิน หรือปลูกเพื่อเป็นธุรกิจนะครับ อันนี้บักแตงบักแตงกิ่งบักแตงไทยบ้านเฮานี่ เนี่ยกำลังเป็นหน่วยคือกันนะครับ เพราะว่าศัตรู ของ พืชผักเฮามันหลาย บ่ว่าสิเป็นเพลี้ยบ่ว่าสิเป็นหนอนบ่ว่าสิเป็นบักหอย แต่บางคนเขาเจ้าก็ใส่วิธีการฉีดยานะครับ ใส่ยาใส่หยังพ่นนะโอ้ยุ่งแต่ว่าผมก็บ่ได้ใส่ยาใส่หยัง มีแต่ยายตุกเราก็เอา ขี้เถ้านั่นขี้เถ้าผสมน้ำกับ อ่าพวกขี้งัวขี้หยังมาผสมน้ำ มาสีดมาหยังเอานะครับ ถามว่ามันไล่ได้บ่มันก็ไล่ได้ซ้ำนั่นล่ะ สิให้มันหนีมันบ่หนีสิให้มันตายมันบ่ตายดอก ผมบอกซื่อๆซ้ำนี่ล่ะเฮ็ดมาล่องเบิกมาเบิ่งคักแล้ว เป็นนี่คือปัญหาเลยนะครับปัญหา เกี่ยวกับว่าเฮาเฮ็ดเกษตร มันมีแนวมาเบียดเบียนมีบักหอยมีเพียมีหยังหมู่นี่หลาย ผมผมต้องใส่คำว่าต้องอดทนอีหลีนะครับคนสิมาเฮ็ดเกษตรต้องใส่ความคำว่าอดทนอีหลีสูงๆเลยล่ะวันเถาะ เอาหมู่เจ้ามาเบิ่งนี่ ผมเที่ยวมาเก็บบักหอยนี่ยามมื้อคืนนี่ เนี่ยมันบักหอยเห็นบ่นี่เนี่ยบักหอย เนี่ย มันขึ้นน้ำต้นกล้วยต้นหยังแล้วก็ของผมก็อยู่น้ำมูนี่เต็มเบิดเลย ผมมาเก็บบักหอยยามมื้อคืนฮอด สองสาม ทุ่ม ยามมื้อเช้าตีห้า ผมก็มาเก็บบักหอย มาเก็บซุมื้อครับพี่น้องมันหลายได้มื้อละเป็นขวดขวดบักใหญ่นึงเลย นี่เฮาต้องเฮาต้องใส่วิธีมาเก็บเอาเพราะว่าเฮาบ่ใส่ยา เพราะต้องอดทนอีหลีนะครับพี่น้องนี่ก็ฝนตกฝนตกคัก พายุบัวลอยเจ้าเพื่อนยากับมาอีกนะ นี่บักบักทั่วผมมันกำลังเป็นหน่วยเห็นนี่เนี่ย ตัวผมนี่อันนี้กำลังแก่นี่หน่วยนี่เอาไว้เอาแนวนะครับ บักหอยหลายแห้ง บานี้ข้าวโพด ข้าวโพดนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเด้อ อันนี้บักพริกที่ผมมาปลูกกับหลานชายผม ผมมาปลูกบักพริกกับหลานชายผมแล้วบานี้ย่าตุกเราก็เอาข้าวโพดมาปลูกแซม ข้าวโพดมันก็จะมีหนอนมานี่ หนอนผมก็เที่ยวมาเบิงนะครับเบิงนี่เนี่ยห้อยขันผมมามาเบิงก็เรียบร้อยได้นี่ หนอนมันเขามาเจาะยอดมัน ผมก็มาบีบมัน เนี่ยมันก็เริ่มเบิดแล้วนี่มันบ่มีแล้ว นี่คือเฮาปลูกแค่พอได้กินนะครับนี่เฮาถึงดูแลได้นะครับ เนี่ยบักพริกก็กำลังงาม แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวก็บอกคือว่าหาบักพริกมาให้แหน่บักพริกหายากว่าซั่น ผมก็ต้องเที่ยวมาเบิง มาส่องเบิงจังซี่ครับพี่น้องข้าวโพดนี่ มาส่องเบิงหนอนเบิงหยัง คันมันมีอันใด บ่ชอบมาพากลเฮาก็จัดการ นะครับ เพราะเฮาบ่ใส่ยา มาบีบมันนั่นเอา บ่ซั่นก็บ่ได้กินอีหลีนะครับ นี่ แต่ถ้าเฮาจัดการด้วยเฮาใส่ยาใส่หยังนี่มันก็บ่ได้มาลำไรจังซี่นะครับ ฉีดยาแล้วก็แล้วแต่ว่าผมเลือกที่จะบ่ใส่ยา ผมก็เที่ยวมาเลาะเบิ่งเอา นะครับ ต้องใช้คำว่าอดทนอย่างสูงนะครับมาเฮาเฮ็ดเกษตรแบบที่ปลูกกินเองเนี่ย เฮาเฮ็ดเฮาปลูกกินเองเฮาสิมาใส่ยาใส่หยังก็คือว่าหั่นล่ะเฮาก็บ่อยากใส่มันกำลังเป็นดอกกันบ่ ทั่วภูมิ แล้วปลูกแล้วเฮาสิไปขายไสบัดทีนี้นี่ก็เป็นคำถามหลายๆคนก็สงสัยนะครับเนาะ สำหรับ ผมนี่ก็ หาขายนำบ้านเฮานี่ล่ะขายให้ พ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดป้ากับลุงเพิ่นนะครับส่วนหนึ่ง หาลางเทื่อก็เอาไปขาย นะจังบักทั่วก็ไปขายให้กับแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวนะครับ อืมขายให้แม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวมื้อเช้าก็ได้อยู่ห้าสิบบาทนะครับ อืม แต่เก็บมาก็ไปส่งเพิ่นเพิ่นว่าเออมีก็เอามานะครับ พ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดก็เพิ่นก็หาของคือกันมันช่วงนี้มันหาของยาก เพิ่นก็บอกผมอยู่ นะครับ ว่าแต่มีของแต่เฮานี่ตัวเฮานี่เฮาสิเฮ็ดได้ส่ำใด นั่นแหละคือปัญหา เพราะว่าศัตรูมันหลายศัตรูพืชเฮามันหลาย จังบักเขียน้อยๆแน่ๆมื้อนี้เพิ่นก็รับเบิดนี่คันมีนี่มันหากว่าทันได้เป็นหน่วยมันฝนเล็งคักปวดนะครับ ฝนมันเล็งคักแล้วบักหอยมากินมันคักเนี่ย คันมันผมบ่มาจัดการเรื่องบักหอยนี่บ่ได้บ่ได้กินแท้ เพราะมันมากัดเบิดเลย มันมากัดน้ำต้นน้ำหยังนี่ต้นต้นมะเขือนี่มันกัดจนหล่อนเบิดนี่น้ำเปลือกมันนี่ มันนำบ่ ต้องดูแลอย่างดีประคบประหงมปานลูกปานเต้าพอดีครับพี่น้องครับ นะเพราะนั้นนี่ผู้ใดคิดที่จะมาเฮ็ดเกษตร บ้านเฮานี่คันเฮ็ดเป็นธุรกิจนี่ต้องวางแผนดีๆนะครับเด้ออันนี้บักแตงไทยนะครับเนาะ นะ ประสบการณ์สี่เดือนนี่รู้เลยว่า ต้องอดทนครับอีหลีนะครับเนาะพี่น้องเนาะอันนี้บักแตงก็ อันอันงามแล้วก็มีอันกำลังปลูกขึ้นมาก็มีอันนั้นก็กำลังขึ้นอีกผมกำลังเฮ็ดข้างให้มันนะครับ อันนี้ข้างนี่ผมก็สานเอานี่เห็นไหมอย่างมาจ่อมัน นั่นเห็นบ่เนี่ยมาจ่อ เนี่ย เนี่ยเห็นบ่เนี่ย นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่เบิดตะเบาเห็นบ่นี่ หนอนนี่นี่ หนอนนี่ต้องหาเบิ่งตัวมันเขียวๆบ่อีหลีบ่เห็นเด้พี่น้อง แต่ละตัวมันน่ะ อยู่ในนี่แหละ ต้องสังเกตต้องเบิ่งต้องเที่ยวมาเบิ่งมันนั่นมันอีหลีเด้พี่น้องคันบ่ซั่นบ่ได้กินอีหลีเด้หนอนมันหลาย นั่นน่ะเห็นบ่นั่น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 เห็นบ่ผู้เจ้าเห็นบ่ นั่นน่ะหนอนน่ะ นี่ตัวน้อยๆนี่เลยเนี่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 ย เนี่ย ผมถึงว่า เฮาต้องขยันและอดทนอีหลีคันเฮ็ดแนวหมู่นี้เบิ่งยาตุกแล้วเพาะไว้ เต็มเบิดเลยเทิงบักพริกเทิงบักฮุงเทิงบักอื้อ เทิงผักบุ้งอิหยังพวกนี้อันนี้บักแครอทอิหยังเรา เนี่ยเทิงหวายเทิงหยังเนี่ยบักฮุงบักเฮงมีเบิด อันนี้ก็ลูกสาวก็มาปลูกไว้นะครับนี่อันนี้บักฮุงยาตุกเราเพาะไว้ นี่ผลผลิตที่เก็บมื้อนี้เอาไว้แต่ไปลวกนะครับนะ อันนี้ลูกสาวก็ข้าเฝ้าร้านเฝ้าลูกเขาอยู่โรงพยาบาล ออกมาค่อยจะมาปลูกต่อนะครับนี่ นี่ก็สลัดอย่างต่างๆก็ว่ากันไป เนาะครับพี่น้องเนาะเอามาฝากพี่น้องแค่นี้ล่ะผู้ใดคิดที่จะมาเฮ็ดเกษตรกะ <coughs> ต้องใส่ความอดทนแหน่จักหน่อยเพราะว่ามันหลายอย่างหลายแนวปัญหามันหลาย เนาะครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าผู้ใดที่เฮ็ดได้มันก็มีหม่องขายหม่องนั้นอยู่ถ้าเฮาซ้ำปลูกซ้ำปลูกกินปลูกยาซื่อๆเนี่ยปลูกอย่างละเล็กละน้อยนี่ เฮาปลูกอย่างละหน่อย บ่จะปลูกหลาย บักทั่วก็จักข้างซ้ำนั่นก็พอบักงูเหี่ยวก็ข้างซ้ำนั่นกินบ่ทันครับรับรองว่าหมู่เจ้าบ่กินซุมื้ออยู่แล้วของน่ะ มันมีผู้ใดกินได้ซุมื้อหรอกอิหยังก็ได้เนาะครับพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องแค่นี้ครับผม ผู้ใดว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้สนองวรรณษาได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ